สวัสดีค่ะ พบกับช่องการรีวิวเครื่องเขียนของบริษัทพรวิทยาเซ็นเตอร์นะคะ ซึ่งคลิปนี้ค่ะเราจะมารีวิวนี่เลยค่ะ ปากกาไฮไลท์สีใหม่ล่าสุดนะคะ ของยี่ห้อ Faber-castell นะคะ นี่มันเป็นคอลเลกชันปากกาไฮไลท์สีพาสเทลนะคะ คือเป็นสีใหม่ล่าสุดของยี่ห้อนี้เลยนะคะ เขาเพิ่งทำออกมาแล้วก็เปิดตัวมาใหม่ๆ สดๆร้อนๆเลยนะ วันนี้เราจะมารีวิว test สีให้ดูกันนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบใช้ปากกาไฮไลท์นะ แล้วก็ใครที่ชอบสีอ่อนๆละมุนละมุนนะคะ แนะนำนี่เลย สีพาสเทลสวยหวานแน่นอนนะคะ ออกมาใหม่ด้วยกันถึงสี่เฉดสีนะคะ มีฟ้าชมฟ้าพาสเทล เขียวพาสเทล ม่วงพาสเทล แล้วก็ชมพูพาสเทลนั่นเองนะคะ นี่สีสวยมากๆเลยนะคะ ปากกาของเขาก็จะเป็นปากกาหัวตัดนะคะ นี่หัวของเขาก็จะขนาดนี้เลย คือไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปนะคะ กำลังเหมาะกับเส้นบรรทัดเลยนะ เวลาขีดเน้นข้อความลงไป มันจะได้ไม่เกินเส้นบรรทัดของเรานั่นเองนะคะ ถือว่าใช้ดีมากๆเลยนะคะ นี่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง test สีให้ดูทีละสีเลยนะว่าสีของเขาที่ออกมาเนี่ย มันจะสวยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองแต่ละสีไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สีแรกดีกว่าค่ะ สีเขียวพาสเทล สีเขาจะละมุนแค่ไหนคะ นี่ สีออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ สีฟ้าค่ะ ละมุนละไมมาก คือสีสวย confirm อันนี้สีม่วงพาสเทลนะคะ และก็สุดท้ายค่ะ สีชมพูพาสเทลนั่นเองนะคะ เรียบร้อยค่ะ คือสีเขาละมุนมาก แล้วก็ หวานแหววมากนะคะ ก็จะได้สีประมาณนี้นะ นี่ เห็นไหมคะ คือสีเขานี่กำลังดีเลยนะ มันเป็นสีแบบว่าพาสเทลอ่อนๆนะ เวลาเราไปขีดเน้นข้อความใช่ไหมคะ มันก็จะได้ไม่ปิดทับใจความสำคัญของเรานะคะ เพราะว่าเนื้อสีของเขาทำออกมาโปร่งแสงนะ มันจะได้ไม่ทึบตัวหนังสือนั่นเองนะคะ ทำออกมาได้สีสวยมากๆ สำหรับสาวกที่ชอบสีพาสเทลนะ ห้ามพลาดเลยนะคะ กับปากกาไฮไลท์ตัวนี้นะคะ ที่เรานำมารีวิวให้ดูนะ เป็นสีแบบว่าแจ่มมากๆเลยนะคะ คือแล้วก็ใช้ดีมากๆ เนื้อเขาก็ถือว่าละเอียดอยู่นะ เนี่ยพอมัน แห้งไปมันก็จะแบบเออสีมันก็จะเข้มขึ้นมาถือว่าโอเคนะคะ กับราคาเพียงแท่งละยี่สิบบาท ยี่สิบแปด บาทเท่านั้น ถือว่าถูกและคุ้มมากๆเลย ต้องลองใช้ดูนะคะ อันนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะที่เรานำมานะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจปากกาไฮไลท์สีพาสเทลสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะสำหรับคลิปนี้เราต้องลาไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ